อร่อย ไม่มีใครทำไม่อร่อยเลย
เสียงผู้ชมทางบ้านบอกว่าอร่อย
อร่อย
หน้าตาปลอม
มึงไม่เข้าใจ soft cookie
Soft cookie นิ่มมาก
นี่ดีไง
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่แต่มึงมาร้านเหล้า
บีบก่อนปะ
มันคือไส้อะไรอ่ะ
มันคือ soft cookie
โอเค ชื่อร้านอะไร
ชื่อ Upper
Upper
ไม่รู้ถามเบสอะคนรู้จักเบส
Upper BKK
กูขอโทษกูบอกให้ถามเบส เต้เต้มาบอกเพื่อนที่คุกกี้อะไร
นี่ทำไมเสียงเปลี่ยนวะ
อันนี้คือ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คุกกี้อะไร
ฮะ
อันนี้คืออัปป้าอันนี้คืออะไรคะ
คืออัปโป้
อัปป้า
อ๋อ
ตอนแรกเมื่อกี้
เอาแฟดไหมเอาแฟดไหม
ผู้ชม
มีมั้ย
มึงไม่เล่นแบบกูหน่อยอ่ะ
อ๋อ
บอกว่าอันนี้อะไร
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยเหรอ ใจว่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่อันนี้คืออะไร
แอปเปิ้ล
เฮ้ย
แอปเปิ้ล
เฮ้ย
ถูกนี้
จะเล่นกันแค่สอง
เร็วไปไหม
ไม่เล่นแค่สองรอบเลยเหรอ
พอแล้วนึกไม่ออกนึกไม่ออก
อันนี้มันผีหลอก
ผู้สนับสนุนเยอะมาก
เอ้ยเอ้ยอันนี้เรากำลังแบบได้แสงไฟแบบมีสปอตไลท์ส่องเข้าหน้า
ยังไง
เออนี่สีนี้สวย
ไม่อันนี้
อ่ะแล้วไงต่อ
นวลหน่อย
พี่
อันนี้
เจ้าของร้าน
อันนี้
ตลก
ที่เป็นเจ้าของร้านแอปเปิล
อันนี้แหละ
เรามองเขาชอบทำแบบนี้กันอะเราก็ทำตามแบบ
เขาทำร้าน
กับหัวค่ะกับ
เขามี
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้เหี้ย influ พวกนี้ไม่ได้ไหมเนี่ย
นี่นี่อันนี้
อันนี้เราไม่รู้
ไม่เขามี
อันนี้เป็นที่รองแก้วนะคะ
ไม่จตุคามอ่ะ
ไม่ติดไหมใครไม่ติดไหมอ่ะไม่มันใส่ไม่ได้หรือไม่อ่ะเอา
ก็บอกว่าให้ใช้เอ็ดดี้ค่าทาย
ลองใส่ยัง
แล้วก็ถ้าอยากสั่งก็ add ไปที่ไลน์นี้นะจ๊ะ
อันนี้เป็นจตุคาม เป็นจตุคามนะสามารถห้อยคอ
ไม่แต่ว่าอันนี้มันมาจากลูกนิมิตมาก่อนนะ
สี
มาจากลูกนิมิตอยู่
อันนี้
แต่อันนี้น่าจะรสเดียวกัน
เนี่ย
อันนี้คนละรส
วิธีใช้ก็คือห้อยได้เลยไม่ต้อง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มีพุทธคุณอะไรคะพุทธคุณ
พุทธคุณอันนี้นะคะก็คือ108
ทำไมมันกระซิบเบาๆอะไรนะพี่คุณ
หมายถึงว่าจะมีโชคแบบ10 ทิศ
108
108 อัน อ้าวมีคนแกะแล้วอ่ะ
อันนี้
มึงกินจริงจังเลยเหรอ
ไม่รู้เขาบอกว่ามันเป็น soft cookie ซึ่งก็ไม่ได้อธิบายว่าอีข้างในเนี่ยมันคืออะไร
อ่ะแดกให้อร่อยพอ
อ่ะลองดู อันนี้คือติดทองด้วยป่าวะแต่มีทองอันนี้แปะไหมทองเปลวหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่มันเป็น
มองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว
เศษ คุกกี้
อีเหี้ยลาเลย ลาแล้วลาเลย ก็ข้างในก็เป็นประมาณนี้
เออ
ก็ soft cookie อ่ะ
น่าอร่อยช้ามากอะจริง
มึงต้องไม่ใช่ มึงจะต้องแบบอย่างนี้แบบ อันนี้คือ
อร่อย
อันนี้รสอะไรนะ Soft cookie and cream คิดว่านะคะเฮ้เดี๋ยวเราจะมา
อะไรคือครีม
มาซุป soft cookie choc chip choc chip อ่ะ choc chip ดูอย่างงี้
เอาอีกแล้วไม่เคยเตรียมข้อมูลเลย
อันนี้ไม่มีข้อมูลเลย เลยเหรอ เนี่ยหวาน
เค็ม
หวาน
มึงไอ้ขาวๆคือเกลือใช่ไหมไอ้ขาวๆคือเกลือมึงยิมดู
ใช่เขาขาว
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชิโอหวานมาก
Soft cookie ชิโอ soft cookie
ไปไหน
โอ้ยสัตว์ยัดใส่มือแบบว่า
ใช่ มันไม่ใช่ทองเว้ยมันคือเกลือจริงๆแล้วคือช็อกโกแลตขมคุกกี้หวาน รวมกันแล้วก็
พอดี
พอดี
เหมือนแม่ทำกับข้าวแล้วแม่บอกว่ากับข้าวเค็มคือกินกับข้าวแล้วอร่อย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องมากินกับข้าว แล้วมันก็จะพอดีกัน
แล้วคุกกี้ใครจะซื้อไปแล้วแงะเกลี่ยช็อกโกแลตไม่มีเพราะฉะนั้นกินคู่กับเนื้อแต่
แต่จริงไม่
พอดี
จบยัง
แต่พูดถามคำเดียวใครกินคุกกี้คู่กับเบียร์
เฮ้ยกูว่าอร่อยนะ
อร่อยไม่มีใครทำไม่อร่อยเลย
เสียงผู้ชมทางบ้านบอกว่าอร่อย
หน้าตาปลอมใช่ไหม
ช็อกโกแลตอร่อย
มึงไม่เข้าใจ soft cookie
soft cookie นิ่มมาก
นี่ดีไงบ้านกูเกิดที่ลอนดอนกูเข้าใจ
กูเข้าใจหมด แต่
เอานะ
ไปถึงคุกกี้เอาตรงอันนี้อร่อย
อร่อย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 กินไปกินกินไปกินมามันก็อร่อยเค็มๆ
ใช่ถ้ากินกับไข่ดาวจะอร่อยพิเศษ
จริง
อ่ะโอ๊
อ่ะน้ำปลาไอ้เหี้ย dip
จิ้มเป็น dip อันนี้อร่อย
เสียบแล้วก็ใช้ได้เลย
หรือเรากินกับซอสมะเขือเทศก็อร่อยไม่แพ้กัน
หรือจะกินกับปูอัดทอด
หรือจะกินกับ ketchup ketchup อยู่ไหน
ketchup
อันนี้ก็เป็น 2 ชิ้นสุดท้ายนะคะ ถ้าหมด 2 ชิ้นนี้เราต้องซื้อแล้ว
120 บาท
ร้านชื่อเอ้ยไม่ใช่ร้านชื่อ
พอใส่ตะกร้าได้เลย
ไหนอ่ะ เจนี่เป็นไหนวะ
เดี๋ยวเรารู้จำชื่อไม่ได้อะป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 ้าอะไรสักอย่าง
ไม่มัน
อัปป้าอัปป้า
อะป้าแบบนี้ค่ะ
ทำก็คืออันนี้ อันนี้คือโกแกะ
อ๋อ ยี่ห้อ เล
เลลาล่า
เลอะป๊อกเลอะป๊อก
เลป๊อปอลอต
เออ
ป๊อปป๊อปป๊อป
เลป๊อปอลอต
เลป๊อปอลอตแต่ไม่มีตัวอย่าง
หมดแล้ว
มีเลป๊อปอลอต
เจ้าของร้านเขารวยแล้วเขาไม่อยาก
ไม่ขายแล้วเหรอ
จริงๆ เราขายเอาสังคมนะคะ
เขาเปิดร้านแล้วสั่ง
นั่นที่เรา
สรุปซื้อไหม
คืออะไร
กินกับอะไรอันเนี้ยกาแฟชา
กาแฟตอนเช้าได้อยู่กินกับชาแบบไม่รสจืดๆเลย
กับพริกน้ำปลาเมื่อกี้ลองดู
กาแฟเนี่ย
จิ้ม
อุ้ย
อันนี้แตงกวา
แตงกวาก็
อันนี้
นี่
ไงนี่ไงกินกับ ketchup
แตงกวาอร่อยมาก
อันนี้
คุกกี้อร่อยมากสดชื่นสุด
ไม่ใช่ไหม
มึงเลิกรีวิวแล้วมึงพูดเลย ว่าคนทีนี้อาจจะไม่เหมาะ ว่าลูกค้าแบบนี้
ลูกค้า cancel งาน
มึงลองโอปาโมดอะลองเขาเอ็นดีแยกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อะไรนะอะไรยักนะ
โอปาโมดไง
ทำไมนะ
กังนัมคลินิกไงไหนลองนี้
อ๋อ กว่าเขาสปอนเซอร์จะเข้าอ่ะ
เขาผ่านไปแล้ว200กว่า
แล้วเขาเป็นนักร้องอ่ะ
แล้วเราอ่ะ
เป็นนักรัก
เราเริ่มต้นจากศูนย์
อันนี้เป็นนักรัก อันนี้เป็นนักล่าอันนี้เป็น
นักล่า
อุ้ย
มันต่างกันเลย
ได้ content creator คนใหม่ละ
นี่ไง
พี่นิว
เออแทน EP นี้นิวทำงานไม่ดีเลย
ขอต้อนรับคุณลาเบลค่ะ
เพื่อ
เป็นบอกไม่อยากเข้ากล้องคู่กับลาเบล
เธอมีผมไหมไง
ไอ้
เริ่มตอนนี้เลย
แต่เบนมีเมียใหม่ไปนานแล้วนะรู้ยัง
อุ้ย
ติดด้วยอ่ะมืออาชีพสุดๆไม่
แล้วทำไมต้องติดที่กูอ่ะ
จริงปะ
แล้วมันก็ได้ดังให้กูที่กูคนเดียวเหรอ
อยู่ตรงกลาง
เข้าปะเข้าปะ
ต้องเดี๋ยวอีกอันแบตมันน่าจะหมด
อ๋อแล้วก็ค่อยมาใส่เสียงเหรอ
ใช่แล้วเรามา
แล้วเรายังไม่ส่งให้มึงเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่เราไม่
ไม่ไว้ตรงนู้นนะ
นี่
ก็คืออ๋อนึกว่า
อ้าวเป็นลาเบลนี่